ไม่ต่ำกว่า สาม ปีที่ หก ชีวิตของครอบครัวเนตรสว่างอยู่กันอย่างอมทุกข์ นับแต่มีโรงงานอุตสาหกรรมมาตั้งใกล้บ้าน ด้วยสภาพที่ตั้งของบ้านอยู่ท่ามกลางที่ดินติดกับบ่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำรองรับน้ำ
สภาพของบ้านหลังนี้อยู่ต่ำกว่าระดับถนน ส่วนอีกฟากนั้นเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม ปัญหาที่ชาวบ้านพบตอนนี้ไม่เพียงแค่เรื่องของกลิ่นที่เหม็นคละคลุ้ง แต่ยังพบกับเรื่องของปัญหาน้ำเสียที่ซึมลงสู่พื้นดิน ที่สำคัญตอนนี้สุขภาพของสมาชิกในบ้านทุกคนนั้นทยอยย่ำแย่เจ็บป่วย
น้ำ ออกจากนี่มาแล้วก็มาผสมกับน้ำฝน ทีนี้ก็พาเชื้อโรคมาโอ้โหป้านะไม่ใช่ว่าแหมพอนักข่าวมาแล้วก็จะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ปวดหัวซึมออกมาก็เสียอย่างนี้เลยนะหนูดูได้เลยเสียซึมออกมาก็เป็นน้ำเสียหมดสีสีคล้ำๆไม่ถึงกับดำเหมือนอย่างกับที่เขาปล่อยมาทิ้งไว้ในสระ
ที่สำคัญคือส่งกลิ่นเหม็นด้วย
โอ้โห สุดๆ
กลิ่นเหม็นที่ชาวบ้านบอกว่าคล้ายก๊าซไข่เน่า เมื่อสูดดมเป็นประจำ ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทั้งกลิ่นเหม็นที่รุนแรง ทำให้คนในบ้านถึงขั้นนอนไม่หลับ พวกเขาบอกยิ่งช่วงตีสามตีสี่กลิ่นจะแรงที่สุด
พอตีสามฟ้าตีสี่ขึ้นมาก็รู้สึกตัวก็นอนไม่หลับเลยวะ พอได้กินแล้วมันจะคลื่นไส้อ่ะ มันจะเวียนหัวคนใหญ่ยังไม่ไหวแล้วเด็กตัวแค่นี้จะไหวเลยพอกินมันมานี่มันก็ตื่นแล้วอะ เนี่ยพ่อแม่เขายังบอกอะไรตีสามตีสี่ลุกตื่นแหละ เพราะมันได้กินอ่ะพอได้กินมันก็ทนไม่ไหวอ่ะ งอแงสิพ่อแม่ไม่ได้นอนแล้ว
เจ้าตัวเล็กอายุเพียงเจ็ดเดือน ร้องไห้งองแง เพราะหลับไม่เต็มอิ่ม ยิ่งน่าห่วง เมื่อหนูน้อย ภูมิต้านทานต่ำมักป่วยบ่อย ด้วยอาการตัวร้อนมีน้ำมูกหายใจติดขัด ผู้เป็นแม่เผย ตัวเองก็ป่วยบ่อยไม่แพ้กัน ล่าสุดหมอบอกว่ามีปัญหาระบบทางเดินหายใจและคออักเสบ เป็นเหตุให้ดูแลลูกไม่เต็มที่ เพราะเกรงลูกอาจติดเชื้อ คาดเดาสาเหตุน่าจะเป็นเพราะน้ำเสีย
ว่าก็เราไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ พอเดี๋ยวนี้พอเจอน้ำเสียเราเป็นบ่อยมันปวดหัวมากแล้วก็ หนักหัว เจ็บคอก็เจ็บมาก กังวล กลัวจะติดลูกเนี่ย ลูกเราก็เป็นบ่อยเหมือนกัน พอลูกหายแม่เป็น
ดีที่สุดเพียงแค่ปิดหน้าต่างทุกบานให้กลิ่นเหม็นพัดเข้าบ้านให้น้อยที่สุด แต่ระยะยาวพวกเขาหวังให้ผู้เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบต่อชีวิตผู้ได้รับผลกระทบมากกว่านี้ อย่างน้อยลงมือแก้ปัญหาอย่างจริงจังยั่งยืน